ครับ
สเปซสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้ชีวิตในคอนโดบรรยากาศ ห้า ดาว แต่ราคาแค่ล้านเดียว พร้อมไลฟ์สไตล์ที่คาดไม่ถึง ดีไซน์และฟังก์ชันสำหรับคนรุ่นใหม่ สวนสไตล์ urban park พร้อมลู่วิ่ง ล็อบบี้ทันสมัย สระว่ายน้ำกั้นกลางสร้าง space ระหว่างตึกกว้าง แปด เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร บำบัดน้ำด้วยระบบ Salt Treatment A-Space คอนโดบรรยากาศ ห้า ดาวพร้อมอยู่ บนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแค่ หนึ่ง ล้านบาท
ช่วง กฎหมายใกล้ตัว
ครับท่านผู้ชมครับเรามาช่วงท้ายนะฮะคุยต่อกับคุณนำพลรัตนมูสิกเรื่องของกฎหมายใกล้ตัวคุณนำพลครับ
ครับครับ
ค่ะ
เหลือเวลาไม่มาก
<chuckles>
ผมว่าเข้าฎีกาเลยดีกว่า
ค่าฎีกานะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
อืม
บอกเลขฎีกาหน่อยนะฮะเลขฎีกาเนี่ยเป็นเลขฎีกาที่
ค่ะ
เอ่อไม่ใช่สองสามตัวนะ
ค่ะ
หกสองหกเจ็ดทับสองห้าห้าหนึ่งนะฮะ
หกสองหกเจ็ด
ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่าไอ้สองสามตัวนั้นมันงวดก่อนนะฮะ
<laughs> จะใบ้อีกแล้ว <chuckles> ค่ะ เป็นเรื่องของอะไรคะ คุณอำพลคะ
คือคือมันก็เป็นเรื่องของสัญญาเช่าซื้อมันมีมันมีเรื่องของ
ค่ะ
คำพิพากษาศาลฎีกาที่ตัดสินออกมาเกี่ยวกับเรื่องที่บริษัทเนี่ยมัวแต่จะเอาเปรียบผู้ลูกค้าอยู่ล่ำไปอ่ะ
อืม
อืม
นะแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยไม่รู้ใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ
ค่ะ
ครับ
ลองดูก็แล้วกันนะฮะคือมันมีนายนายนายสาลีเนี่ยเข้าไปเช่าซื้อรถ โตโยต้านะฮะโตโยต้าไฮลักซ์
ค่ะ
ที่เพชรบุรีนะฮะ
ค่ะ
อืม
เลขทะเบียนบชหนึ่งร้อยสามนะ
ค่ะ
จากบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งอะไร
ครับ
แล้วก็ขับเพลินๆ
อืม
ปรากฏว่าไม่ได้ชำระค่าเช่า ให้คือก็ไม่ได้ชำระค่าเช่าไปตามสัญญาไง
ค่ะ
อืม
บริษัทโตโยต้าลิสซิ่งเนี่ยฮะก็เขาจึง จึงบอกเลิกสัญญาคุณสาลีบอกว่าผิดสัญญา
อ่า อ่า
อืมค่ะ
แล้วก็มีหนังสือบอกเลิกสัญญานะฮะ แล้วก็ให้คุณสาลีเนี่ยส่งมอบรถรถยนต์กระบะนะครับที่ซื้อคืนนะฮะ
ค่ะ
ในสภาพเรียบร้อย หากใช้คืนไม่ได้ หากก็คืนรถไม่ได้ก็ให้ใช้ราคา ห้าหมื่น บาท
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าการฟ้องร้องกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเขาฟ้องคือตอนหลังเนี่ยก็คุณชาลีคุณสาลีเขาก็ไม่คืนนะฮะ
ค่ะ
อืม
บริษัทโตโยต้าลิสซิ่งนะฮะจึงได้ฟ้องคุณสาลีนะฮะศาลก็มีคำพิพากษาว่าให้คุณสาลีเนี่ยนะส่งมอบรถยนต์กระบะ
ค่ะ
ถ้าส่งไม่ได้ก็ให้ใช้ราคาห้าหมื่นบาท
อืม ครับ
อือฮึ
นะฮะ
ก็ให้ชดใช้ไปค่ะ
อ่า อ่าให้ชดใช้ไปแต่ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าไอ้รถยนต์กระบะที่ว่านี้นะฮะถ้าคุณสาลีจะใช้จะเอารถยนต์เนี่ยนะฮะไปคืนบริษัทเนี่ยคุณสาลีเขาคือราคารถยนต์มันมันมันมีราคาสูงกว่าไง
ค่ะ
ครับ
เขาคุณสาลีก็เลยเอาเงินห้าหมื่นบาทเนี่ยไปวางที่ศาล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนนะฮะ
ค่ะ
เอาเงินไปวางศาลแต่ว่าไม่ส่งมอบรถ
อือฮึ
แม่ไม่ชอบไม่ยอมนะฮะ
อ๋อ แล้วก็สู้คดีไปก่อน
ใช่ก็ก็คือเอาเงินไปวางศาลไว้แล้วก็ไม่ส่งมอบคือพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะนายสาลีก็พอไปวางเงินแล้วเนี่ยนายสาลีก็ไปบอกให้ให้บริษัทลิสซิ่งเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
โอนรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแก่โอนรถยนต์ที่เช่าซื้อให้แก่นายสาลี
ค่ะ
อืม
แต่ทางบริษัทลิสซิ่งเนี่ยไม่ยอมนะฮะ
อ่า
ไม่ยินยอมนะฮะพอไม่ยินยอมเนี่ยนายสาลีก็ฟ้องกับบริษัทลิสซิ่งเลย
ค่ะ
อ๋อฮะฮะ
อืม
อ่
ฮะ
ค่ะ
านะฮะพี่ให้พี่ให้ให้ศาลมีคำพิพากษาบังคับให้บริษัทลิสซิ่งจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยไอ้คันเนี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คืนนะฮะ
ครับ
หากหากไม่ไปจดทะเบียนก็ให้ใช้คำพิพากษาแทน
อืม คุณอำพลต้องสรุปเลยครับ
อืม
เหลือสอง
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสองนาทีก็ปรากฏว่าอย่างนี้ก็บริษัทเนี่ยนะเขาก็ต่อสู้คดีบอกเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนายสาลีต้องคืนรถไม่ได้ให้เงิน
นาทีอ่า อืม
อืม
เพราะต้องเป็นไปตามคำพิพากษานะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ปรากฏว่าศาลชั้นต้นก็พิพากพอพอไปสู้คดีก็ศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องคุณชาคุณสาลี
อ๋อ
ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน
ค่ะ
นายสาลีก็เข้าฎีกานะฮะ
อืม
ค่ะ
ฎีกาก็คือศาลฎีกาก็วินิจฉัยว่าเอ๊ะปรากฏว่าในเงินที่ห้าหมื่นบาทนั้นนะฮะศาลฎีกาก็มาดูก็ปรากฏว่าบริษัทลิสซิ่งเนี่ยก็มารับเงินห้าหมื่นบาทนั้นไป
ค่ะ
อ้าว <laughs> รับเงินไปแล้ว
อืมเอาเงินไปด้วยค่ะ
เอาเงินไปแล้วนะฮะพอ
อ่า
ค่ะ
อ่า
เป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะศาลฎีกาจึงบอกว่าถ้าบริษัทลิสซิ่งเอาเงินคืนไปก็แสดงว่าสัญญาเช่าซื้อก็เกิดขึ้นมาใหม่
อืม
อ่า
อ๋อค่ะ
พอเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยนะฮะการที่บริษัทลิสซิ่งไม่ยอมจดทะเบียนให้เนี่ยนะฮะ
อืม
ถือว่ามันไม่ชอบนะฮะเพราะว่าคุณสาลีก็ไม่สามารถเอารถยนต์ไปขับได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งศาลฎีกาจึงพิพากษานะฮะแก้เป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะกลายเป็นว่าแม้ว่าคุณสาลีมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามศาลก็คือคืนรถยนต์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าคืนไม่ได้ให้ใช้ราคา
อ่า
แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยในเมื่อว่านายสาลีไม่คืนรถยนต์แล้วก็เอาเงินไปวาง
อ่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนายสาลีทำไม่ได้
ครับ
อืม
แต่บริษัทลิสซิ่งก็เอาเงินไป
อืมจัน
เพราะฉะนั้นศาลฎีกาจึงบอกว่าเอาเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าบริษัทลิสซิ่งยอมให้สัญญา
รับเงินเข้าไปแล้ว
ยอมอืม
ขึ้นอีกนะฮะ
ครับผมโอเค
ศาลก็แก้เป็นว่าให้บริษัทลิสซิ่งไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ให้กับคุณสาลี
นี่ถือว่าเป็นโชคดีของนายสาลีนะฮะ
รถกระบะ
<laughs> ที่บริษัทเขา
ก็ ต่างคนต่างหัวหมอกันนะ
โอเคครับก็เลข
ค่ะอือฮึ
นั่นแหละ
เลขฎีกาอย่างที่บอกเอาไว้ตอนต้นนะฮะ หกสองหกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับไปเปิดดูนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
น่าสนใจฎีกานี้
อยากจะถามต่อเวลาหมด
ใช่ค่ะน่าสนใจนะคะ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณอำพลนะครับ
ท่านผู้ชมก็ต้องไปหาอ่านเอา ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรามีสุดท้ายเดี๋ยวก่อนคุณสุทธิสาจะบอกกล่าวลาท่านผู้ท่านผู้ชมนะฮะเบอร์โทรศัพท์พิเศษให้เอาไว้นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ จะฝากเรื่องดวงหรือว่าทางกฎหมายก็ได้ถ้าโทรไม่ติดก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาตามเบอร์ดังกล่าวก็ได้นะครับ
ค่ะหรือแม้แต่เรื่องถามคุณประภาสก็ได้นะคะถามอาจารย์ก็ได้ได้ทุกช่วงเลยสำหรับเบอร์ศูนย์แปดหกนะคะ
ครับ อ่า ครับ
และสุดท้ายจริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology แล้วก็เสื้อสวยๆจาก Arrow นะคะที่เอื้อเฟื้อเสื้อพิธีกรค่ะ
ครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ